สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องทิดบาลนะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านสวน อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนเนาะ เข้าสวนนะครับเกษตรพอเพียงอยู่ที่ กาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผม ไปเลยครับ นี่ครับผม บ้านที่หนึ่งที่อยู่ บ้านเกิดผมเนาะอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ เดี๋ยวพาทุกคนเนาะข้างหน้านี่ก็จะเป็นบ้านครับ ข้างหลังก็จะเป็นสวนเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูสวนนะครับ สวนเกษตรพอเพียง ไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นหอยครับหอยผมเลี้ยงในสระเนาะ นี่สระก็จะอยู่หลังบ้านครับเป็นสระ เนื้อที่ประมาณ1 งานกว่าครับ นี่ครับผมบ้านสวน ก็จะมีมะนาวนะครับมะนาว นี่มะนาวแป้นพิจิตรครับกำลังออกลูก ก็เก็บกินไปเรื่อยๆครับตัวนี้ นี่ก็ต้นมะยงชิดครับ จะปลูกไอ้ ข้างๆสระครับเนี่ย ข้างๆสระก็จะเป็นพวก มะพร้าวมะม่วงเนาะปลูกเต็มๆนี่เลยนะครับนี่ มะม่วง ต้นใหญ่แล้วเดี๋ยวจะได้ตัดออกอยู่ นี่ครับโอ้ ต้นนี้ก็จะเป็น มะม่วงเนาะมะม่วงแอปเปิลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่ ลูกใหญ่มาก สีจะออกสี ส้มๆออกม่วงๆ นี่ครับผมโอ้ดกขนาดเลยครับ รสชาติก็ <coughs> ยังไม่สุกก็จะเปรี้ยวหน่อยครับเปรี้ยว แต่ว่าถ้าสุกมาก็จะหวานหอม นี่ครับ ดกเต็มต้นเลยลูกใหญ่ๆโอ้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถั่วฟักยาวนะครับนี่ เช้าแกก็เก็บไปแล้ว นี่ ปลูกแบบพอเพียงครับ กำลังขึ้นกำลังสวย ฝั่งนี้ ก็จะเป็นพื้นที่ ตอนนี้กำลัง ลงเชอรี่ไว้ครับหอยเชอรี่ เดี๋ยวสักหน่อยก็อาจจะเป็นฟาร์มกบเนาะในอนาคต พื้นที่ข้างหลังก็เหลือน่าจะเหลือประมาณ2 ไร่นะครับ2 ไร่ พื้นที่3 ไร่เนาะนี่ ข้างคันเทนาก็จะ ปลูกพวกกล้วยพวก ต้นมะม่วงเนาะมะม่วงมะพร้าวกำลังขึ้นแทงยอดเลยครับนี่ ครับ นี่ก็ บรรยากาศข้างหลังผมก็จะเป็น <coughs> สวนถั่ว สวนพริก พริกก็กำลังเพาะลงนะครับ มีมะพร้าวก็กำลังมีลูกเนาะมะพร้าวนี้ก็ปลูกประมาณ10 ปีแล้วแหละลูกกำลังออก แม่แกก็เดินมาแล้ว นี่ก็ถั่วนี่กำลัง ออกลูกออกฝักเลยครับนี่ในสระก็ จะเลี้ยงปลาไว้นะครับ ข้างในก็จะเลี้ยง <coughs> ใน ผมจะกินมะม่วงให้ดูครับมะม่วงที่ลูกเมื่อกี้ หอมหวานครับสุกเป็นเหลืองๆ
ไม่เลย ไกลๆโอ้ยออกแล้วมีแต่ไข่นะ ไม่โลดใครเรียก
เกียเลี้ยงในกระชังครับทั้งปลาดุกปลานิลปลา หมอ ปลาดุก ฝั่งนู้นก็จะเป็นหอยเชอรี่สีทองมาแม่ กำลังเพาะพันธุ์ไว้เนาะ
ให้พ่อ
นี่ก็ กล้วยกำลังออกเลยครับ มันสุดแล้วตัวพ่อนี่ไม่ตัดออก
เอาไปยก อันนั้นให้เขาเบิ่งโอ้ย
นี่ เป็นหอยจูบนะครับ
ต้นของเขาชื่อหูแบบนี้
เต็มเลยครับนี่
ไอ้นั่นสีทองก็บอกพ่อน่ะ
กำลังขยายพันธุ์นะครับ
พ่อนั่นน่ะสีทองมันหลุดมามั้งน่ะ
อันนี้
เมียน นั่นนะต้องคุณอีก มันเด่นน่ะเอามันคือออกมาได้
เอามันก็ออกเนาะ
มันไม่ใช่ที่ว่ามันอันนี้
มัน นี่มันต้องปิดตรงนี้
ไม่ได้เอามาปล่อยจากนี้ น่ะสีทอง
ต้องเอาตะข่ายมาปิดตรงนี้
แสดงว่าหลุดออกเยอะเลยนะนี่ ไต่ออก ไต่ออกต้องยก
ฝั่งนี้ก็จะเป็นสับปะรดนะครับนี่พันธุ์ปัตตะเวีย กำลังออกลูกออกผลเลยครับ นี่ ปลูกตามคันเทนาครับนี่ปล่อย ปลูกทิ้งไว้เลยครับ เอาแบบเกษตรพอเพียงนี่กำลังมีลูกเลยนี่ ที่ยังไม่แก่ เตรียมนู่นแล้วครับสุดนู่นเลยครับปลูกไว้ปลูกทิ้งไว้ ครับผมสำหรับ เกษตรพอเพียงเนาะของทิดบาลก็ ทำอยู่นี่ก็ประมาณเกือบ10 ปีแล้วแต่ก็ให้พ่อแกดูแลไว้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะมาต่อยอดต่อไปนะครับเพราะว่าในพื้นที่ตรงนี้ บ้านปลายชีวิตก็จะเป็นเกษตร ผสมผสานไปเลยนะครับเพราะว่าแต่ตอนนี้ก็ เป็นเกษตรมั่วซั่วไปก่อน มีสระมีน้ำมีปลามีกุ้งมีหอยมีทุกอย่างครับในนี้เพราะว่า ปล่อย ซื้อมาปล่อย เนาะซื้อมาปล่อยเลี้ยง มีก็เยอะก็เก็บขายมั่ง ก็กินมั่งก็ยึดแบบพอเพียงครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนาเนาะนี่ ทุ่งนาประมาณ2 ไร่เอาไว้ทำข้าว แล้วก็ตามคันนาเนาะคันนาก็จะปลูกให้เต็มเลยครับในอนาคตตรงนี้พื้นที่2 ไร่เนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่า จะมายังไงเปลี่ยนยังไงครับ ฝากทุกคนนะครับ สิ่งไหนดีๆก็กดแชร์กดไลค์ไปได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังเริ่มทำเกษตรพอเพียงอยู่นะครับ ทางขอนแก่นก็ทำเนาะฝั่งนี้ก็ทำครับเดี๋ยว มาดูพื้นที่มาเคลียร์พื้นที่ไว้ว่า จะเอายังไงนะครับในอนาคตของเราเนาะ กันแต่ว่าผมก็ยึดแบบเกษตรพอเพียงนะครับ เกษตรพอเพียงพออยู่พอกินมีก็ขายครับ ยึดแบบพอเพียง แบบไม่ต้องไปอะไรเยอะความสุขมันอยู่ที่บ้านเรานะครับมัน ถ้ามีต้นทุนเยอะความสุขมันอยู่ที่บ้านเรามากกว่าไม่จำเป็นต้องที่ว่าไปทำงานกรุงเทพ ไปทำงานที่ไหนที่ต่างแดนนะครับเพราะว่ายังไงคนเราก็ ยามแก่ยามเฒ่ามาแล้วก็กลับมาอยู่บ้านนอกเราเหมือนเดิมนะครับ นี่อย่างแก ก็ปลูกไว้เนี่ยครับ นี่พริก ปลูกทิ้งไว้เนี่ย แกไม่ได้ปลูกเป็นสวนนะแกปลูกเป็น ต้นเป็นต้นไว้ ปลูกทิ้งไว้อะเหมือนกับมันขึ้นเองแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับนี่คือการปลูกทั้งนั้นเนาะ การลองผิดลองถูกกับเกษตรพอเพียงก็ถือว่า ผ่านได้ประมาณเกือบ 70% เนาะ บางคนเขาบอกว่าโอ้ทำ ง่าย มันก็ไม่ง่ายมันก็ไม่ยากครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบทุกคนเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้า เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ